ครับ สวัสดี เพื่อนๆนะฮะ พบกันอีกเช่นเคย ธรรมะก่อนนอน เพื่อศึกษา หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะฮะ นำมามาปฏิบัติ ใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจาก พระพุทธเจ้า ได้ชี้ทางให้เราพ้นทุกข์ เข้าสู่แดนนิพพาน หลักธรรมที่ พระองค์รวบรวมเรียบเรียง จริงๆ เกิดมานานแล้วนะฮะ สมัย กรีกเนาะชาวโรมัน มีอายุเท่าไหร่ สามพัน กว่าปีเนาะ ซึ่งก็ เป็น สิ่งที่ใกล้ตัวมนุษย์มากที่สุดนะ นะได้ ย้อนไปประมาณ สามพัน ปีพวกมัมมี่อะไรพวกนี้นะฮะ นะก็เป็น ประวัติศาสตร์นะในเรื่องของ นะมนุษย์เรา นะซึ่ง ทุกคนนะฮะ ก็ รู้นะรู้เป็นพื้นฐานเนาะเป็นพื้นฐาน ที่เราจะนะสืบค้น นะว่าเรามาจากไหน <laughs> ซึ่ง หลายคนก็ สงสัยเหมือนผมเนี่ยแหละครับผม คงไม่แตกต่างกัน อย่างชาวกรีกโบราณเนาะ กรีกโบราณนี้ก็มีอายุ เสียงดังหน่อยนะ <laughs> อืม กรีกโบราณนะฮะ อ่าก็เป็น อ่าจนกระทั่งถึงในศตวรรษที่สิบสอง อ่าแล้วก็คศหกร้อยเนาะเดี๋ยว อ่าประมาณสาม สามพันปีมาแล้ว อ่าหลังจากที่ อ่าก็จะมีถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์มนุษย์นะฮะเราก็จะรู้นะครับ อ่า ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้ในศตวรรษที่แปดนะก่อนคริสตศักราชชาวกรีกมีความสามารถที่จะเรียนรู้การเขียนการอ่านหนังสือ นะพวกเขาก็เรียน นะตัวอักษรนะครับมาจากอีกกลุ่มบุคคลหนึ่งที่พวก โปนิเซียนนะอันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดลึกแล้วกัน แต่ให้เรารู้เข้าใจว่า นะก่อน เกิดก่อนพระพุทธเจ้านะครับ นะ ก็มีประวัติศาสตร์นะ อันยาวนาน นะ ก็ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตนะฮะอยู่ในถ้ำ อยู่ในอาคาร นะพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน ก็มีรายละเอียดนะที่ เราสามารถสืบค้นได้ นะเพื่อ เท้าความนะฮะให้เพื่อนๆได้ นะ ก่อนที่พุทธเจ้าจะเรียบเรียง นะหลักธรรมคำสอนนะฮะที่เราเอานำมา เป็นแนวทางปฏิบัติในการใช้ชีวิต ทำอย่างไรให้มีความสุข นะศาสนาพุทธเน้นความสุขนะฮะ <laughs> ไม่ค่อยเน้นความทุกข์ แต่ว่า ทำอย่างไรปฏิบัติอย่างไรนะฮะ ก็ยึดหลักสายกลาง นะไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป นะ เพื่อให้ชีวิต นะอยู่อย่างมีความสุข นะเพื่อเข้าสู่แดนนิพพาน นิพพานแปลว่าหลุดพ้นกองทุกข์ทั้งปวงบางคนยังไม่เข้าใจทุกข์นะว่าทุกข์มันคืออะไร <laughs> ยังไม่รู้ตโตไม่รู้เลยทุกข์คืออะไรมืดแปดด้านเลยครับผม นะพระพุทธองค์ก็บอกมีทุกข์เนี่ยมีสิบอย่าง นะทุกข์ประจำ นะกับทุกข์จร ทุกข์ประจำก็เกิดเกิดเกิดมาก็เป็นทุกข์เลยนะฮะ เออต้องดิ้นรนไม่หายใจก็ไม่ได้ก็ตายนะ เออ นะความทุกข์ก็เป็น คู่หูดูโอครับเป็นเพื่อนร่วมทาง นะ แล้วก็ทุกข์นะปกิณกะทุกข์นะฮะ ทุกข์ที่เราเจอเจอมันทุกวัน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวช่วงนี้นะฮะอ่าหรือฝนนะครับ เออเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ <laughs> เออก็ทำให้เรา นะรู้สึกว่ามัน ร้อนนะฮะในจิตใจ เผารนนะฮะ เออทุกข์จากการทำมาหากินเนี่ยก็ใช่ ทุกข์ไม่ได้เข้าห้องน้ำ <laughs> ทุกข์ไม่ได้อึนะอันนี้ก็ นะก็เกิดปัญหาตามมาทุกข์ไม่ได้ดั่งใจ นะทุกสิบอย่างนะฮะขมวดปมมาแล้วพุทธเจ้าบอกว่าทุกข์เรามีสิบอย่างทุกข์มีอยู่จริง เมื่อเรารู้เราก็จะเข้าใจนะหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นะก็หาทางนะครับที่จะดับทุกข์ นะ พระพุทธองค์ก็ค้นพบนะความจริงสี่เรื่องความจริงสี่อย่าง นะพระองค์ตรัสรู้ดีแล้ว พระองค์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง นะ ท่องกันอู้เพราะมากเลยนะครับ นะแต่ถ้าถามบอกว่า ตรัสรู้เรื่องอะไร <laughs> หลายคนก็ ตอบตอบได้แต่หลายคนก็ นะท่องไปงั้นแหละตาโต นะ เออ แต่ ในหลักนะ คำสอนของพระพุทธเจ้านะเราลองอยู่ไหน นะแมว ก็เริ่มออกมาลุย <laughs> เห็นไหมฮะ พระองค์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง นะ พระองค์ตรัสรู้ นะ ด้วย ความสามารถเนาะ นะท่านก็สงสัยเหมือนกันฮะเหมือนเราว่าเอ๊ะ ทำไมชีวิตนี้มันวุ่นวายนัก นะ ทำไมมัน ไม่ได้ดั่งใจ ทำไมเราต้องเจอเจอมันทุกวัน พระองค์ตรัสรู้ นะ เออ ในตอนเช้ามืดนะพระองค์ตรัสรู้ในตอนเช้ามืดนะวันพุธขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีละกา นะก่อนพุทธศักราชสี่สิบห้าปี หลังจากออกผนวดได้หกปี นะที่ไหนฮะใต้ร่มไม้ศรีมหาโพธิ์ ฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาตำบลอุรุเวลาเสนานิคม นะปัจจุบันสถานที่ตรัสรู้แห่งนี้เรียกว่าพุทธคยา นะเป็นตำบลหนึ่งของเมืองคยาแห่งรัฐพิหาร ประเทศอินเดีย ใครไปยังฮะ ในรูปนี้ก็มีเห็นชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นพระองค์ ก็ตรัสรู้ นะตอนพระองค์มีพระชนมายุสามสิบห้าปี สิ่งที่ตรัสรู้ก็คืออริยสัจสี่เนาะเป็นความจริงอันประเสริฐสี่ประการ นะซึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ต้น มหาโพธิ์ นะ อ๋อ แล้วก็ทรง เจริญสมาธิภาวนาจนจิตเป็นสมาธิได้ฌานที่สี่ แล้วก็บำเพ็ญภาวนาต่อไปจนได้ฌานสามก็คือยามต้นนะฮะ บรรลุบุพเพนิวาส บุพเพนิวาสานุติญาณก็คือ ระลึกชาติในอดีตทั้งของตนและผู้อื่นได้ เออก็ยังงงๆอยู่นะฮะ <laughs> อ่ะ นะซึ่ง ผมไม่ลงรายละเอียดก็แล้วกันนะครับแต่ว่า อยากจะให้ เอ่อเกิดเกินนำเนาะให้ได้เข้าใจว่า ทุกข์มีอยู่จริง เรา ต้องมีวิชานะครับ เพื่อที่จะ วิชาก็คือความรู้นะความรู้แจ้ง อวิชชาก็คือความไม่รู้แจ้ง นะ ซึ่งมันครอบงำมนุษย์ไว้ นะ แปดพัน กว่าล้านคน <laughs> ให้ตกอยู่กามคุณห้า นะโลกธรรมแปด นะครับ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ นะ เห็นไหมฮะมี สรรเสริญก็มีนินทามีสุขแล้วก็มีทุกข์นะ เขาเรียกโลกธรรมแปด <laughs> มีเยอะนะครับในเรื่องของ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า นะซึ่ง นอกจากท่านสอนให้เรารู้จักทุกข์แล้วนะฮะ แล้วก็ ทำให้เราทุกข์น้อยลงเดินสายกลางฮะ นึกว่าจะไม่ได้มาแล้วโอ้ยไอ้เมีย <laughs> ก็ อ่า อ่ะเราก็มาเข้าเรื่องกันนะนอกจากหลักธรรมคำสอนที่พระองค์ได้ ชี้ให้เราได้เห็น ในเรื่องของความจริงสี่เรื่องความจริงสี่ประการนะฮะ ทุกสมุทัยนิโรธมรรค นะมีองค์แปดนะก็ยังมี ธรรมะ นะหลักธรรมที่เราสามารถนำเอามา ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นะเพื่อเพื่อให้เราดำเนินชีวิตนะอยู่อยู่อย่างมีความสุขเนาะ อ่าวันนี้เราจะคุยกันถึงพละห้า พละก็คือพลังนะฮะ <laughs> พลังห้าอย่าง นะ เอ่อซึ่งเป็นพื้นฐาน นะในการที่เราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ให้ประสบความสำเร็จ ทำห้าอย่างเรียกอีกอย่างนึงว่าอินทรีย์ห้า นะพละห้าอินทรีย์ห้าทำที่เป็นใหญ่ในจิตของตนนะ controlling นะ เอ่อ faculty นะ faculty หรือเรียกอินทรีย์ นะเพราะความหมายว่าคือฝรั่งเนี่ยถ้าบอกว่า controlling นะ faculty นะเขาจะเข้าใจง่ายนะครับ เออ เรียกว่า ไม่ต้องอธิบายเยอะ <laughs> เพราะความหมายก็เป็นใหญ่ในการกระทำหน้าที่แต่ละอย่างของตนคือเป็นเจ้าการ นะในการครอบงำ นะเสียซึ่งความไร้ศรัทธาความเกลียดค้าน นะความประมาทความฟุ้งซ่านความหลงตามลำดับ นะหรือที่เรียกว่าพละ นะเพราะความหมายว่าเป็นพลังทำให้เกิดความมั่นคง นะต้องมีพลังนะครับ นะ ก็มีความเชื่อ นะศรัทธานะฮะแล้วก็มีความเพียรวิริยะ นะแล้วก็มีสติ นะทำงานด้วยสติระลึกได้นะครับผม <laughs> จำได้ นะมีสมาธิด้วยนะต้องมีความคือเอาใจทำงานนะฮะ เออแล้วก็ต้องมีปัญญาความรู้นะ ทั่ว ทุกอย่างนะในการประกอบอาชีพนะต้องมีพละห้าด้วย นะ ก็จะมีขยายความนิดนึงนะครับนะ พละหมวดนี้เป็นหลักปฏิบัติทางจิตใจให้ถึง ความหลุดพ้นได้นะโดย ให้ถึงความหลุดพ้นโดยตรงเนาะ เออ ก็มีฟังแล้วก็ เหนื่อยเหมือนกันนะฮะเราก็ต้องมา ทำความเข้าใจอีกนิดนึงว่า เอ๊ะมันคืออะไรกันแน่ นะพละห้าเนาะ นะ ก็มีงานวิจัยนะครับงานวิจัยของ บัณฑิตวิทยาลัย นะ เขาถึงขั้นงานวิจัยนะฮะ ว่าจริงหรือเปล่าการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างพละห้ากับอิทธิบาทสี่ นะก็มีวัตถุประสงค์อยู่สามอย่างตัวแรกก็คือเพื่อศึกษาพละห้า ในพระพุทธศาสนาเถรวาท นะเพื่อศึกษาอิทธิบาทสี่ในพระพุทธศาสนาเถรวาท นะก็จะมี สาม สามสายนะฮะพุทธ สายหินยานสาย มหายาน นะแล้วก็มาวชิรยานเถรวาทก็คือหินยานนี่แหละครับผม นะอันเดียวกันเถระ ก็คือ พระผู้ใหญ่เนาะ นะครูบาอาจารย์อะไรประมาณนี้ฮะ นะก็เรียกว่าสายเถรวาท หรือหินยาน นะข้อที่สามก็เพื่อศึกษาสัมพันธ์ระหว่างพละห้ากับอิทธิบาทสี่ นะผลการวิจัยออกมาแล้วครับนะพละห้าก็หมายถึงธรรมอันเป็นกำลัง นะองค์ธรรมของพละก็มีห้าประการก็คือศรัทธาพละ กำลังคือศรัทธาขยายความนิดนึงฮะ ศรัทธาได้แก่ความเชื่อมั่นในทางที่ถูกต้อง เป็นกำลังหนุนจิตที่เข้มแข็ง นะ ถ้าเราไม่มีความศรัทธา นะก็ทำให้ใจเราไขว้เขวได้ <laughs> มันจริงก็เปล่าวะอย่างเงี้ยนะตะโต <laughs> วิริยะพละก็คือกำลังคือวิริยะ กล้าต่อสู้กับอุปสรรคโดยไม่ย่อท้อ เห็นไหมฮะ ถ้าเป็น อี คิว นะ อี คิว ก็คือ ความ อะไรฮะ อารมณ์เนาะ ว่าเราอยู่ขั้นไหน ได้ยินอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะก็ทำให้จิตใจเรา ไขว้เขวขุ่นมัวโกรธนะฮะเออ โลภะเข้ามาครอบงำ ก็ทำให้จิตใจเราว้าวุ่น องค์ธรรมะมีห้าประการนะตัวสมาธิพละ สติพละ ก็คือความระลึกได้เนาะ สมาธิพละก็คือความตั้งมั่นของจิตนะต้องตั้งใจทำนะเอาใจทำ นะปัญญา กำลังคือปัญญาปัญญาหมายถึงความรู้ทั่วรอบรู้อิทธิบาทสี่ก็หมายถึง คุณธรรม นะที่นำไปสู่ความสำเร็จแห่งผลที่มุ่งหมายนะองค์ธรรมก็จะมีอยู่ห้าอยู่สี่อย่างนะฮะอิทธิบาทสี่ นะตัวแรกก็คือฉันทะรักงาน นะครับ นะพอใจกับงานที่ทำอยู่อย่างมีใจรักนะแล้วก็วิริยะนะขยันหมั่นเพียร กับงาน นะภาคเพียรทำมันจะเหน็ดเหนื่อยมันจะท้อแท้ นะปัญหาอุปสรรคเยอะเหลือเกินนะฮะเราก็ต้องมี ใช้ปัญญานะครับเอาปัญญา เขาเรียกอะไรฮะวิริยะขยันหมั่นเพียรเนาะจิตตะเอาใจใส่รับผิดชอบงาน จดจำจ่อจิต แล้วก็วิมังสาทำงานด้วยปัญญา ใช้ปัญญาพิจารณาวินิจฉัยอิทธิบาทสี่เป็นองค์ธรรมที่เป็นบันไดก้าวสู่ความสำเร็จที่ดีเยี่ยมและเป็นหลักธรรมสำคัญ ยิ่ง ในฐานะเป็นเครื่องมือพัฒนามนุษย์ให้สมบูรณ์พร้อม โอ้โหเยี่ยมเลยนะฮะ ต้องใส่ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าไปด้วยความสัมพันธ์ระหว่างพละห้ากับอิทธิบาทสี่เมื่อนำไปปฏิบัติ โดยมีธรรมสองหมวดนี้ใช้ร่วมกัน ย่อมเกิดประโยชน์สูงสุดในด้านการปฏิบัติธรรมเออในการปฏิบัติธรรมก็ต้องใช้นี่แหละฮะ เออ ไม่ใช่เข้าวัดแล้วเจ็ดวัน โทรศัพท์ตลอดเวลาอะไรเงี้ย <laughs> ยังห่วงทางโลกอยู่เนาะ เออทำธุรกิจอยู่ เออห่างลูกค้าสักเจ็ดวันอะไรเงี้ยไปปฏิบัติธรรม อืม <laughs> อิทธิบาทสี่เป็นองค์ธรรมที่ เป็นบันไดก้าวสู่ความสำเร็จที่ดีเยี่ยมในหลักธรรมสำคัญยิ่งในฐานะเป็นเครื่องมือพัฒนามนุษย์เนาะความสัมพันธ์ระหว่างพละห้ากับอิทธิบาทสี่เมื่อนำไปปฏิบัติ โดยมีธรรมสองหมวดนี้ใช้ร่วมกันย่อมเกิดประโยชน์สูงสุด นะทั้งในด้านการปฏิบัติการศึกษาการทำงานเป็นไปเพื่อจุดหมายเดียวกันโดยใช้อิทธิบาทสี่ นะเป็นแกนนำขับเคลื่อน อ่ะอันนี้ก็ พูดถึง หลักคำสอนนะฮะที่พระพุทธองค์ ได้ชี้ให้เราเห็นพละห้า นะต้องมีสมาธิด้วยตั้งใจมั่น นะอินทรีย์ห้าคุณธรรม แล้วก็จริยธรรมในการปฏิบัติงาน นะอินทรีย์ห้าก็คือตั้งมั่นด้วยจิตอันนำพาห้าประการ นะสันทิสันทินทรีย์การตั้งมั่นในความเสื่อมใสต่อสิ่งที่ควรเลื่อมใส อ่ะผมไม่ลงรายละเอียดนะโอ้ความศรัทธาในการทำงาน มีความชื่นชม นะชื่นชอบนะฮะหรือเลื่อมใสในสิ่งที่ทำ นะเยอะเลยนะครับ อ่ะ ก็คุยกันคร่าวๆนะธรรมะก่อนนอน อ่าซึ่ง ดูแล้วมันก็ซ้ำๆกันอยู่ อ่าอธิบายก็บางทีก็ยากพอสมควร อ่าแต่ว่าเรา ได้ อย่างน้อยๆเราได้แปลนะฮะ อันนี้ก็แปลมาจากภาษาบาลีสันสกฤต ซึ่งซึ่งพระท่านก็สวดอยู่ บางทีเราก็ไม่รู้ฮะบอกได้เลยฮะน้อยคนที่จะรู้เพราะไม่ได้เรียนบาลีสันสกฤต เออ อ่ากับบทสวดบทสวดก็คือหลักคำสอนนะฮะของพระพุทธเจ้า นะ ทีนี้เราฟังแล้วบางทีเราไม่เข้าใจ <laughs> พอเราไม่เข้าใจเราก็ก็จะมีเห็นไหมฮะมีการฆ่านะ เออละเมิดสิทธิ์นะฮะ ซึ่งกันและกัน อ่าไม่เว้นแต่ละวันนะฮะ <laughs> เอาว่ากันไป อ่าก็อาจจะ ถ้าไม่ศึกษาก็มืดเหมือนกันฮะเออก็พยายามเข้าไป ศึกษา นะลองดูครับอิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้า นะครับพละห้า นะใครที่อยากประสบความสำเร็จอย่าลืมธรรมะ ของพระพุทธเจ้านะครับนำเอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับโอเคขอบคุณครับ